สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ซึ่งก็จะเป็นรายเดือนให้ผลในช่วงมิถุนายนทั้งเดือนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลเนี่ย แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวมังกรนะคะ ก็ต้องบอกว่า เราไม่ได้เจอกันมาเนาะ <laughs> นะคะ ในเดือนที่แล้วส้มทำดวงความรักไปกับดวงดาวศุกร์ย้ายนะคะ แต่หลังจากนะคะในช่วงนี้เนี่ยนะคะส้มมองว่าส้มก็จะกลับมาทำดวงความรักมากขึ้นนะนะคะ จะทำให้สม่ำเสมอขึ้นนะคะ เออ เพราะว่า energy อะไรต่างๆนะคะ มันค่อนข้างที่จะกลับมาค่อนข้างโอเคนะ ก็เลยมาทำคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะนะคะ เออ ชี้แจงคร่าวๆไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ สำหรับในเรื่องของชาวมังกรเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกอะ คือมันแบ่งเป็นครึ่งเดือนเพราะว่าดาวศุกร์อะมีการย้ายนะคะ อยู่ในที่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ในช่วงของต้นเดือนเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ ครึ่งเดือนแรกอะความรักสดใส มีเกณฑ์ตั้งครรภ์สำหรับคนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่าสดชื่นมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของคนที่เป็นโสดก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะ ต้องระวังการตั้งครรภ์นอกสมรส เออ มีเกณฑ์เปิดตัวความรักสดชื่นมาก แต่ให้ระวังในเรื่องนี้ ถ้าไม่พร้อม ในเรื่องของการตั้งครรภ์ก็ต้องดูแลนะ เออ ป้องกันนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังให้ระวังเรื่องอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ นะคะ คนมีคู่ที่อาจจะมีการตั้งครรภ์แล้วเนี่ย อันเนี้ยให้ระมัดระวังนะคะ ดูแลครรภ์ให้ดี ระวังเรื่องสุขภาพเรา สุขภาพแฟน ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีเราไปป้องกันนะนะคะ ระวังเรื่องความรักสามเศร้าอย่าเข้าไปเด็ดขาด คนโสดเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าแล้วแบบ ไปเจอรถไฟชนกันอะ เออ ไปเจอตออะไรอย่างเงี้ย เออ เข้าใจใช่ไหม แล้วไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วเขาอาจจะไม่พอใจหรือทำอะไรเรา เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ก่อน ใครที่เข้ามาให้สืบ หาข้อมูลให้ดีว่าเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะ มาดูต่อกันในเรื่องไพ่นะคะ ในเรื่องไพ่นะคะ ก็จะเริ่มจากคนมีคู่นะ เหมือนเดิมนะคะ คนมีคู่เนี่ยทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจนนะคะ มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย ส้มมองแบบนี้นะ ส้มมองว่าโดยรวมอะนะคะ มันมีอาการ ดื้อที่จะทำอะไรบางอย่าง ส้มต้องมองแบบนี้ นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่เด็กถือดาบ มันเป็นอาการที่มีความคิดเป็นของตัวเอง นะคะ มีความคิดเป็นของตัวเองที่จะมั่นคงกับคนคนนี้ นะ คนมีคู่อะ มีคนเตือน นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยรับฟัง นะ เพราะว่าขึ้นไพ่เด็ก ถือดาบแล้วขึ้นไพ่ The Tower ด้วย ส้มมองว่าคุณรู้นะ ว่าความรักครั้งนี้ นะคะ พอรักไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เออ รักไปแล้วมันจะเป็นยังไง มันมีทั้งเรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆ มันมีทั้งความรักที่รักกัน ความรักที่เถียงกันบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ มันมีขึ้นไพ่ The Tower เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะ แต่ก็เตือน ส้มก็เตือนเท่าที่เตือนได้ เพราะว่าส้มไปบังคับใครไม่ได้ ส้มไปบังคับใครไม่ได้นะ เออ นะคะ ไปบังคับใครให้ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นส้มแค่ให้ไประวังป้องกันเนาะนะคะ แล้วก็มีไพ่ King of Complex นะคะ เนี่ย มันเหมือนคุณจะมั่นคงกับตรงเนี้ย ดื้อกับคนรอบข้าง คนรอบข้างมีคนเตือน อย่ารักคนนี้เลย นะคะ มองเห็นอนาคตแล้วมันไม่โอเคหรอก แต่คุณก็ ขอสักตั้ง อ่า ประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนนะ คุณคิดไว้แล้ว คุณมองเห็นแล้ว ว่าความรักครั้งนี้มันจะมีทั้งสุข มันจะมีทั้งความทุกข์ นะคะ คุณมองเห็นอยู่แล้ว เออ คุณมองเห็นอยู่แล้ว และพร้อมที่จะรับมันด้วย ต้องบอกแบบนี้เลยนะ นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ขึ้นในเรื่องของความมั่นคง นะคะ มีนะ แต่ในบางคนเนี่ย ชาวมังกรบางคนอ่ะ ส้มมองว่าคุณมีเกณฑ์ ที่จะได้รับของมีค่า อยู่ดีๆอาจจะได้รับเป็นของมีค่าหรือทรัพย์มรดกนะคะ จากทางฝั่ง ญาติแฟนหรือทางฝั่งแฟนนะ มีแบบนี้ด้วย นะคะ ซึ่ง ถ้ากลับมาในเรื่องของ ความรู้สึกนึกคิดอะคุณพร้อมที่จะทุ่มเทนะ เพราะว่าขึ้นไพ่อะแปดเหรียญนะคะ เนี่ย แปดเหรียญ แปดไม้เท้าเนี่ย ก่อร่างสร้างตัว คนมีคู่นะ อยากก่อร่างสร้างตัว เนี่ย โอ้โห มัน มันเป็นอะไรที่ก่อร่างสร้างตัว มันเป็นอะไรที่แบบเราอะ ทุ่มเทกับคนนี้มาก เราพร้อมที่จะทุ่มเท เอาจริงเอาจังกับคนนี้ว่าคนนี้คือ ยังไงก็ต้องลองอะอ่าต้องบอกแบบนี้นะ คุณจะบอกว่ายังไงก็ต้องลอง นะคะ มันเป็นไพ่ของความทุ่มเททั้งหมด และคุณคิดว่า คุณละเอียดรอบคอบดีแล้วนี่คือสิ่งที่คุณคิดนะ นี่คือสิ่งที่คุณคิด นะคะเออซึ่งคนรอบข้างเขาอาจจะมองออกแล้วแหละนะคะแล้วคุณก็รู้ด้วยว่า อย่างที่บอกว่าคุณรู้ด้วยว่าอนาคตอ่ะ คุณต้องเจอกับอะไรบ้างกับคนคนนี้ที่คุณเลือกมาในเรื่องความรักซึ่งอาจจะเจอแล้วก็ได้ แต่คุณก็เลือกที่จะไปต่อหลายคนอาจจะเจอแล้วนะเรื่องของความสัมพันธ์ที่ อาจจะแบบ มีในเรื่องของความคิดที่แตกต่าง นะคะการที่มีความคิดเป็นของตัวเองหรือเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองเนี่ย นะคะต่างคนต่างมีก็ได้นะไม่ใช่ว่า เอ่อ จะมีแบบฝั่งเดียวนะมีเกณฑ์ที่จะต่างคนต่างมี นะคะแต่ก็ ตัดกันได้ยากลำบากสมมติมาแบบนี้นะเป็นอารมณ์ของการตัดกันได้ยากลำบากบางทีเนี่ยมีเผลอ บอกเลิกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ควรทำนะมันสร้างรอยร้าว นะคะในบางคู่มีเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ อย่าทำตามไพ่ นะเรากำหนดดวงได้ด้วยตัวเองนะถ้ามาเจอว่าอะไรที่แบบอุ๊ยกำลังจะทำกำลังจะพูดแล้วมันไม่ดีเนี่ยระงับไว้ก่อนได้นะคะ ผู้ที่มี อิทธิพลนะคะกับ คนมีคู่นะของชาวมังกรนะคะ ขึ้นไพ่ ชาวธาตุดินทั้งหมดเลยนะเนี่ย นะคะ Wheel of Fortune Eight of Crystal The Magician นะคะ ชาว ชาวธาตุดินหมดเลย นะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน นะคะชาววันพฤหัสบดีถ้าชาววันพฤหัสบดีส้มมองว่า ตัวเขาเองอะนะ นะคะมันมีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวบ้าง หรือคนรอบตัวแต่ส้มมองว่าเขาอะหนึ่งในใจของเขาอะก็คือคุณเลยนะคือคุณเป็นที่หนึ่งในใจหรืออาจจะเป็นคนเดียวในใจเขาเลยก็ได้ เขาทุ่มเทกับความรักครั้งนี้กับคุณมากๆเลยนะส้มมองว่าผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมังกรเนี่ย เขาค่อนข้างรักชาวมังกรมากๆเลยถามว่ารักมากไหมรักมากแต่ให้ระวังชาวกันที่เป็นชาววันพุธ ให้ระวังชาวกันที่เป็นชาววันพุธ เลยนะเพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องราวปิดบัง หรืออาจจะเป็นการหลอกลวงคุณก็ได้ซึ่งคุณอาจจะมองออกแล้ว แต่คุณก็ยังไปต่อ เพราะว่าอะไร อยากลองคนนี้ต้องการลองคนนี้ต้องการรักคนนี้มีคนเตือนมาแล้วแต่ขอเจ็บเองได้ปะนี่ ชาวมังกรมีความดื้อค่ะ <laughs> นะคะเออเราก็ว่าอะไรไม่ได้เนาะนะคะลองเองเจ็บเองเรียนรู้เองประมาณนี้เลยนะคะเออประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ต้องบอกว่า ในบางคู่เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องของแบบ เรื่องของสิ่งที่ยังไม่ได้บอก ในบางคู่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของรักสามเศร้านะเขาอาจจะไม่ได้มีใครผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมังกรเขาอาจจะแค่ ไม่ได้บอกความจริงอะไรบางอย่างซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องของบรรดาญาติญาติเรื่องของสิ่งที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ในตอนนี้เพราะว่าถ้ารู้แล้วคุณอาจจะไม่สบายใจอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะเออ นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากรู้ว่าส้มมองว่าต้องสืบเงียบๆไปถามตรงๆไม่มีใครบอกหรอกเออเนาะมันต้องมีชั้นเชิงหน่อย มีศิลปะหน่อยนะคะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยโสดสนิท นะคะมีทั้งโสดสนิทมีคนเข้ามาไหม นะคะโสดสนิทโสดมีคนคุยโสดที่ มีคนที่คบหรือคุยนะคะ ไม่ถึงหกเดือนหรือว่าโสดที่มีคนเก่าส้มขอดูโสดสนิทก่อนเนาะ นะคะ ในเรื่องของโสดสนิทมีใครเข้ามาไหมให้ระวังชาววันพุธชาวกันนะคะเขาเข้ามาแบบไม่จริงใจอันนี้เตือนไว้เลยนะคะ ส่วนชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันที่เป็นชาววันพฤหัสบดีให้ระวัง นะคะที่ตัวเขาเองอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะนอกนั้นส้มมองว่าค่อนข้างโอเคนะ อ่านะคะซึ่งเอาจริงๆชาวมังกรหลายคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะคนที่โสดสนิทเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียด ไม่รีบร้อน นะคะส้มมองว่าคุณละเอียด ในกรณีแรกนะคือคุณเป็นคนละเอียดมากๆตั้งใจที่จะมองคนอย่างละเอียด และพิจารณาอย่างถ่องแท้ว่าคนคนนั้นเป็นยังไงแต่ ไม่ได้หมายความว่า คุณละเอียดแล้วคุณจะเลือกคนที่ดีในเรื่องความรักมาเป็นแฟนคุณ นะคล้ายๆคนมีคู่เลย นะคะก็คือชาวมังกรรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แต่ถ้าชาวมังกรรักแล้วแล้วก็ ใครเตือนยังไงก็ไม่ฟังเรารู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เวลาที่เรารักไปแล้วเราจะเจอความเจ็บปวดอะไรบ้าง เราพร้อมรับอยู่แล้ว เราพร้อมรับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น คนอื่นพูดยังไงเราก็ไม่ฟังหรอก นะคะเพราะว่าเราพร้อมที่จะรับทั้งความเจ็บปวดทั้งความรักทั้งอะไรเราพร้อมอยู่แล้ว นะคะเออเพราะฉะนั้นเราพร้อมรับกับเอ่อ ความเป็นตัวของเราเองความคิดของเราเองเออให้พ่อแม่ใครเตือนเราเราเราไม่ฟังหรอกเราจะบอกว่าเรารู้ ว่าคนคนนี้เขามาหลอกเราหรือเขาจริงใจกับเราแค่ไหนหรือเขาหวังในเรื่องเงินทองอะไรกับเราเรารู้หมด นะคะแต่ว่า เราพร้อมรับ ประมาณนี้เลย ขอเรียนรู้เองได้ไหมเออประมาณนี้นะคะคนโสดก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับคนโสดที่มีคนเก่าหรอส้มมองว่า มีคนโดยเฉพาะนะ ชัดมากคือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีคนเก่าเข้ามานะ โดยเฉพาะคนเก่าที่เพิ่งมีกรณีอาจจะเพิ่งเลิกกันไปอะไรประมาณนี้นะ นะคะ เออ อาจจะมีเกณฑ์กลับเข้ามาได้ นะคะ มีเกณฑ์กลับเข้ามาได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแค่สองคุณก็จะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ประมาณนี้เลยนะคะ ในเรื่องของคนโสดที่ มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนใหม่ๆ มีการคบมีการคุยกัน นะคะ ส้มมองว่าคุณพยายามมากๆเลยค่ะ นะคะ ที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เพราะว่าคุณเลือกมาแล้ว นะ คุณพร้อมอยู่แล้วนะคะ พร้อมที่จะรักและทุ่มเท แต่ว่ามันอาจจะเกิดกรณีที่เรียกว่า เราไปรู้อะไรบางอย่างมานั่นแหละ นะคะ เราไปรู้อะไรบางอย่างมาที่เป็นเรื่องจริงนะคะ เราไปรู้อะไรบางอย่างมา เพราะว่าขึ้นไพ่ออก The Tower มันเป็นเรื่องปุบปับฉับพลันที่เรารู้ แต่สุดท้ายเราก็รับได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามของคนที่เราตัดสินใจที่จะคุย หรือว่าตัดสินใจที่จะคบต่อนะ เอ่อ มองว่า ส้มมองว่าคุณมองว่าคุณพร้อม นะคะ พร้อมที่จะไปต่อ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม กับคนที่เขาคุยกับเรา เพราะเราชอบเขาอยู่แล้ว นะคะ ทุกอย่างมัน มันเหนือ เหนือจากความชอบทั้งหมด นะคะ ต้องบอกว่าความชอบมันเหนือทั้งหมดเนาะ เออ ส้มพูดผิด ต้องบอกว่าความชอบอะมันเหนือทุกสิ่ง ถ้าชอบไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตามคุณจะไปต่อ นะคะ ในเรื่องของวิธีการวางตัวที่ดีนะ นะคะ ขึ้นไพ่ King of Wands หัวกลับนะคะ นะ จากไพ่ Shadow Scape Tarot วิธีการวางตัวที่ดีเพื่อให้ได้ความรักดี ส้มมองว่ามันเป็นเรื่องของคำพูด ต้องระวังนะ อย่างที่ส้มบอกไปเลยว่าในช่วงโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลัง นะคะ ต้องระวังเรื่องอารมณ์เรื่องคำพูดเรื่องการเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นคำพูดใดที่เรารู้สึกว่า คือให้เราคิดก่อนพูด แล้วถ้าเราคิดว่าพูดออกมาแล้วมันไม่โอเคเงียบไว้ก็ได้ นะคะ เงียบไว้ก็ได้ คนโสดอาจจะต้องระมัดระวังนะ คนที่เข้ามาแล้วไม่จริงใจ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้คนไกล คนประเทศเดียวกันหรือชาวต่างชาตินะ ให้ระวังคนที่พูดไม่จริงหรือหลอกลวงนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำพูดที่ไม่บริสุทธิ์ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ส้มมองว่าคุณน่ะ จริงใจได้แต่อย่าจริงไปทั้งหมดในเรื่องคำพูดนะคะ อย่าเพิ่งเปิดเผยอะไรทั้งหมด เพราะว่าคนที่เขามาคุยกับคุณใหม่ๆ ไม่ใช่ทุกคนที่จะจริงใจกับคุณ ขอให้คุณแบบ พิจารณาด้วยความรอบคอบ อ่ะ ประมาณนี้นะ ในเรื่องของ ไพ่ Shadows Cap Tarot นะ นางฟ้ามีอะไรจะบอกเพิ่มนะคะ มีอะไรแนะนำ ในเรื่องความรักของ ชาวมังกรนะ ในเดือนนี้ Celebration เห็นไหมคะ มันมีความสุขอยู่ ส้มถึงได้บอกว่าในบางคู่มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ความรักสดชื่น มีความสุขก็มี โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยความรักจะค่อนข้างแบบสดใสมากๆ อาจจะมีเกณฑ์มั่นหมายหรือแต่งงาน เปิดตัวคบกันหรือว่ามีเกณฑ์ได้ ได้ไปงานแต่งเพื่อน ได้แต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อ ได้ไปออกงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นความสุข มันจะเป็นการได้พบปะกันบ่อย นะ ในเรื่องความรักนะคะ หรือในบางคน คนโสดนะคะ ให้ไปหา คนโสดไปหาคนรักในงานมงคลต่างๆนะ เพื่อนจัดงานแต่งเพื่อนจัดงานบวชงานอะไรแบบนี้นะคะ ลองไปดู คุณอาจจะได้แฟนในงานเหล่านี้ อ่า ประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เป็น perfect timing ของคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมีความสุขอย่างที่บอกไปเลยนะ เออ หลายคนอาจจะเจอแฟนมากขึ้น หรือได้เจอคนที่เรารักเราชอบ เออ ซึ่งตรงนี้ส้มไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้เจอคนที่แบบ perfect หรือดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ มันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่คุณรู้สึกว่าคนนี้ฉันชอบ ถูกจริตฉัน ประมาณนี้เลยนะคะ เออ เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ในบางครอบครัวก็มีความรู้สึกว่าครอบครัวได้เติมเต็มนะ นะคะ มีสมาชิกเพิ่มนะคะ สำคัญก็คือ release ถ้าคุณต้องการความสุขระระยะยาว ถ้าคุณต้องการความสุขระยะยาว ไพ่บอกว่า ให้คุณน่ะ นะคะ ปลดปล่อย toxic คน toxic ออกไป นะคะ เออ ถ้าคุณต้องการความสุขระยะยาวนะ คุณรู้ ชาวมังกรฉลาดนะคะ แล้วก็ละเอียดด้วย มองคนออกค่ะว่าใครอยู่กับคุณแล้วทำให้เกิด toxic นะคะ ใครที่คำพูดของใครที่ คุณรับฟังแล้วมันไม่โอเค เพราะฉะนั้น ส้มมองว่าคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแล้วทำให้สุขภาพใจสุขภาพกายมันไม่ดีในระยะยาว ปลดปล่อยออกไปนะคะ นะ แล้วสุขภาพจิตคุณ สุขภาพกายคุณจะดี เนาะ ถ้าคุณหันกลับมารักตัวเองได้อะ คุณก็จะเจอกับคนที่รักคุณจริงๆ แล้วก็อยู่กับคุณแบบ ส่งเสริมสุขภาพคุณนะ เป็นคนรักที่ส่งเสริมสุขภาพคุณ สุขภาพใจสุขภาพกายส่งเสริมในเรื่องการทำงานได้อย่างดีด้วยนะคะ ขอบคุณชาวมังกรนะคะ ขอให้ชาวมังกรมีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกท่านนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ